สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ วันนี้เป็น คลิปส่องคนรักเก่านะคะของชาวธาตุดินประจำปักแรกขออภัยค่ะ ปักแรกมิถุนายนนะคะ ก็ดูกันไว้เป็นแนวทางนะคะ ในส่วนของคนรักเก่าเนี่ยมีไพ่ฝั่งของชาวธาตุดินเองนะคะ แล้วก็ฝั่งของคนรักเก่า ซึ่งเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ เราก็ ดูไว้เป็นแนวทาง หรือบางทีจะดูสนุกสนุกดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะเปิดไพ่ในสถานการณ์ปัจจุบันของเราของเขานะคะ ความรู้สึกของเรากับเขาที่มีต่อกันและกัน แล้วก็ จะเป็นสถานการณ์ในช่วงปักแรกมิถุนายนนะคะ ส่วนของตัวเรากับตัวเขานะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุดท้ายก็จะเปิดไพ่ความเชื่อมโยงระหว่างเรากับเขานะคะในปักแรกมิถุนายนสำหรับชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ มาดูไพ่ฝั่งของเรากันค่ะ ได้ 7 ถ้วยนะคะใน 5 ดาบ 6 ไม้ The Magician นะคะ 9 ถ้วยแล้วก็ 7 ไม้ ส่วนคนรักเก่าของคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ได้ราชาถ้วยค่ะ 8 เหรียญมี 3 ดาบนะคะ 9 ถ้วยเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มี 4 ไม้แล้วก็ 4 เหรียญนะคะ ตัวคุณเองนะคะสำหรับชาวธาตุดินช่วงนี้ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพยายามไม่สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะพยายามจะใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปให้ได้นะคะหลังการเลิกลา ก็พยายามจะทำงานนะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะพยายามเอาชนะความรู้สึกของตัวเอง เอาชนะแบบเขาเรียกว่าต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง คือต้องบอกว่าคุณเองคุณก็ยังแอบมีเขาในใจอยู่นะคะ ยังแอบมีเขาในใจอยู่ แต่ก็คือมันเหมือนกับถามว่าอยากคุยไหม อยากคุยอยากเคลียร์กันอีกสักครั้งไหม อยากพูดอยากคุย มันก็อยากนะคะ แต่ถามว่าอ่ะอยากก็ทักไปสิ ไม่เอานะ <laughs> ไม่ทักหรอก แต่ว่าถ้าสมมติมันจะมีวิธีที่จะแบบว่าได้คุยโดยที่ไม่ต้องเสียหน้าแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องแบบ โจ่งแจ้งจนเกินไปก็อาจจะพยายามหาทางอยู่ก็ได้นะคะ แต่ใจหนึ่งก็เหนื่อยแหละ มีความรู้สึกว่าชาวธาตุดินคุณรู้สึกเหมือนกับ มันก็ยังแอบมีความรู้สึกดีๆแหละ ถ้าสมมุติว่าเขามาง้อนะ ถ้าสมมติว่าเขามาง้อและสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ มันก็จะไปได้อยู่นะคะ มันก็จะไปต่อได้ คือเราก็อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นอยู่ แต่ถ้าจะให้เราเป็นคนที่แบบว่าไปพยายามพูดพยายามคุยพยายามทักหาอะไรเงี้ย เราก็คงจะไม่อะเนาะ ทีเนี้ยถ้าถามว่าแล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือยังนะคะ บางท่านก็อาจจะมีนะ ด้วยหน้าไพ่มันมีทั้ง7ถ้วยมี6ไม้เนี่ยนะคะ ด้วยหน้าไพ่มันก็อาจจะมีคนเข้ามาพยายามจะพูดจะคุยนะคะ แต่ว่าคุณไม่อยากสนใจนะคะ <laughs> ชาวธาตุดิน เราก็รู้สึกเหมือนกับเราก็ มันยังไม่เคลียร์นะคะในใจนะคะความรู้สึกมันก็ยังมีแอบรู้สึกดีๆอยู่ยังเหมือนกับว่าถ้าได้คุยกันอีกสักครั้งก็ดีอะไรเงี้ยทีนี้ในส่วนของคนรักเก่าของคุณล่ะนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้นะเขาเองเขาพยายามที่จะทำงานเช่นเดียวกับคุณนะคะพยายามโฟกัสในเรื่องของทำงานทำการหาเงินหาทองนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวไปแหละนะคะ แต่ก็ความวุ่นวายใจเขาก็มีเช่นเดียวกันนะของคุณมี5ดาบนะบ่งบอกถึงว่าความพยายามจะเอาชนะใจตัวเองพยายามจะเอาชนะอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกนะเขาเองก็เช่นเดียวกันเขาก็มี3ดาบนะคะอย่างราชาถ้วยเนี่ยแน่นอนคิดว่าเขาเองเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะมี9ถ้วยด้วยราชาถ้วย9ถ้วยยังรู้สึกดีๆยังแอบมีคุณในใจอยู่แหละนะคะความวุ่นวายใจความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจจากการเลิกลาก็ยังมีอยู่นะคะไม่ได้หายไปซะเลยไม่ใช่แบบว่าอู้ชิวๆฉันทำมาหากินของฉันต่อไปก็ไม่ขนาดนั้นนะคะคนรักเก่าของคุณในขณะเดียวกันนะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันมีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับตัวเขาเองเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเขาค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็อยู่กับตัวเองแหละนะถามว่า อยากจะเลิกไหมคิดว่าคนคนนี้เขาไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณนะ เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นแหละมันมีความรู้สึกที่มั่นคงมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่า เขาอาจจะทำอะไรมากไม่ได้นะคะไม่ได้มีทีท่าที่จะพยายามที่จะกลับมาไม่ได้มีทีท่าที่พยายามจะติดต่อหาคุณนะคะแต่ความรู้สึกอะนะคะแต่ความรู้สึกอะอยากที่จะให้คุณกลับมาอยากให้คุณกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งรอคอยอยู่นะคะมันมี5เหรียญด้วยในขณะเดียวกันของคุณก็มี7ถ้วยของเขามี7ถ้วยเช่นเดียวกันอาจจะบ่งบอกถึงทางเลือกใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะบ่งบอกถึงทางเลือกใหม่ๆนะซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะคะในขณะเดียวกันอาจจะบ่งบอกถึงว่าเขาเองเขายังฟุ้งซ่านอยู่นะยังฟุ้งซ่านกับเรื่องราวไอ้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วก็ยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้คือพอยังไม่ลืมอ่ะพอยังไม่ลืมแต่ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ทักมาไม่พยายามจะกลับมาคืนดีล่ะไม่รู้สินะคะเขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่แบบนี้ก็ดีกว่ารอดูท่าทีของคุณดีกว่ารอให้คุณเป็นฝ่ายขยับรอให้คุณเป็นฝ่ายที่จะทักมานู่นนี่นั่นนะเพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ตัดสินใจได้สักทีค่อนข้างวุ่นวายใจกับเรื่องราวของคุณอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูว่าในช่วงปักแรกมิถุนายนนะคะ ความรักของคุณนะคะชาวธาตุดินเป็นอย่างไรบ้างได้อัศวินถ้วยนะคะ การเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคนใหม่ๆที่เข้ามาน่าจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีใครเข้ามาคุยนะคะนั่นหมายความว่าชีวิตคุณพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะก็ ทำมาหากินของเราต่อไปเรื่อยๆค่อนข้างนิ่งอยู่นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าคุณเองคุณก็พูดคุยมากขึ้นนะคะมีการเรียนรู้นิสัยใจคอนะความรู้สึกก็มากขึ้นแล้วล่ะแต่ก็อาจจะยังอดอะ อดที่จะหันไปมองอดีตไม่ได้นะคะเรียกได้ว่ายังไม่ 100% นะคะยังแวบๆหันไปมองนะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำอะไรมากมายหรอกนะคะคิดว่าตัวคุณเองคุณจะก้าวต่อไปแล้วจะ move on แล้วนะคะไม่สนแล้วล่ะอดีตเพียงแต่ว่าอาจจะ <laughs> อดหันไปดูไม่ได้หรือบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวบางสิ่งบางอย่างจากเขานะคะปักแรกมิถุนายนอาจจะมีข่าวคนรักเก่ามาเข้าหูนะคะแล้วก็อาจจะทำให้แบบว่าหวั่นไหวแวบๆนะคะแต่คิดว่าตัวเองคุณไม่ทำอะไรไปในลักษณะที่จะพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะกลับไปหาเขาหรอกนะคะเรามุ่งไปข้างหน้านะคะ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวดีกว่านะคะสนุกกว่าทีนี้ในส่วนของคนรักเก่าของคุณล่ะนะคะสถานการณ์ของเขาในช่วงปักแรกมิถุนายน ไม่น่าเชื่อ อัศวินถ้วยเหมือนกันเลยค่ะนะคะปักแรกมิถุนายนถ้ามีคนใหม่นะคะก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะคะแต่ตัวเขาเองมองว่าของเขามี10เหรียญด้วยนะคะอาจจะบ่งบอกถึงการที่เขายังใช้ชีวิตอยู่กับงานอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอยู่กับครอบครัวภาระหน้าที่ของเขาที่มีต่อครอบครัวต่อญาติผู้ใหญ่อาจจะยังเยอะอยู่นะคะในช่วงปักแรกมิถุนายนอาจจะ ไม่ได้กระตือรือร้นในการพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะคุณเองก็เช่นเดียวกันนะคุณโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าด้วยนะคะ ก็ใครมาคุยก็คุยไปเรื่อยๆอะค่ะมีความสุขสบายใจมากในระดับหนึ่งนะทีนี้มี The Hermit ขึ้นมาด้วย ก็ใกล้เคียงกันอีกแล้วนะคะของคุณมี5ถ้วยซึ่งบ่งบอกถึงว่าต่อให้คุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่คุณยังอดหันไปมองอดีตไม่ได้ The Hermit ก็บ่งบอกถึงคนที่นึกถึงคนรักเก่าอยู่เนืองเนืองนะเป็นคำที่วิชาการมากๆเลยคิดถึงอยู่เนืองเนืองนะคะอยู่เรื่อยๆอะนะยังไม่ได้ลืมไปหมดซะทีเดียวนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยนะสองจิตสองใจที่จะแบบว่าฉันจะก้าวต่อไปใหม่ดีไหมฉันจะเริ่มคบคนใหม่หรือว่าฉันจะยังรอหรือจะ อะไรคนเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะคิดว่าเขาเองเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจอยู่นะปักแรกมิถุนายนกับคนใหม่ที่เข้ามาคุยยังคงไม่มีความคืบหน้ามากมายนักนะคะคุยกันมากขึ้นรู้สึกดีมากขึ้นแต่ยังคงอยู่ในสถานะเพื่อนนะคะส่วนตัวเขาเองก็ มีความสุขสบายใจดีในระดับหนึ่งนะคะ คุณเองก็เช่นเดียวกันนะต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่ของทั้งคุณทั้งเขานะ บางทีอาจจะเลิกกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะนานในระดับหนึ่งในระดับที่ว่าต่างฝ่ายต่างนิ่งค่อนข้างมากนะคะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้กังวลใจไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไรมากมายนักนะ ทีนี้มาดูความเชื่อมโยงนะคะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งระหว่างคุณกับเขานะคะในปักแรกมิถุนายนนะคะ1ไม้ค่ะนะความรู้สึกดีๆที่ยังคงมีต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่มีจังหวะเหมาะๆ <laughs> มีจังหวะเหมาะๆจังหวะได้นะจังหวะได้โดยที่ว่าต่างฝ่ายต่างโสดแล้วก็ได้พบได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสที่จะสานต่อได้เช่นเดียวกันนะคะหนึ่งไม้ต้องบอกว่า มันมีใบไม้ที่งอกขึ้นมาอยู่นะคะนั่นหมายความว่ารดน้ำพรวนดินดีๆนะคะปักลงดินรดน้ำพรวนดินดีๆนะใส่ปุ๋ยนะโอกาสที่จะงอกงามนะความสัมพันธ์งอกงามเติบโตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่บางทีพูดคุยแล้วมัน ก็มีโอกาสที่จะล่วงหล่นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นนะคะมันแล้วแต่ว่าใจเราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังรักเขานะมันก็ต้องทำอะไรจริงจังนะคะหนึ่งไม้เป็นไพ่ที่บอกว่ามันถ้าสมมติว่าพยายามจะกลับมาพูดมาคุยพยายามจะกลับมาแก้ปัญหาพยายามจะทำความเข้าใจกันมันก็มีโอกาสอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในพื้นที่เราเขาอยู่ในพื้นที่แล้วต่างฝ่ายต่างทำมาหากินของตัวเองไปมีคนคุยไปประมาณเนี้ยมันก็จะไม่งอกงามแล้วนะคะ ปัญหาระหว่างคุณสองคนนะคะก็ยังอยู่นะคะปักแรกมิถุนายนนี่คืออุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ความหยิ่งทะนงความเป็นตัวของตัวเองนะความที่เป็นคนอีโก้จัดเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะจะทำให้คุณสองคนต่างฝ่ายต่างพยายามใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปนะคะการพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวหรือปัญหาที่มันยังคาราคาซังอยู่หรือไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมันอาจจะยังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคในการ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ มองว่าบางทีคุณอาจจะเลิกกันเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ปลื้มก็ได้นะผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปลื้มนะคะซึ่งก็ยังคงไม่ปลื้มอยู่นะคะเอาเป็นว่า ปักแรกมิถุนายนระหว่างคุณสองคนก็ยังคงอยู่ในสภาพที่แบบเหมือนกับว่าลังเลใจยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแต่ก็คิดว่าต่างฝ่ายต่างก็ดูๆอะค่ะนะดูไม่ได้ลืมกันซะทีเดียวแต่ก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็เอาเป็นว่าต่างฝ่ายก็ต่างโฟกัสในหน้าที่การงานใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปแล้วก็พยายามที่จะลืมอดีตนะคะ มันมีทั้งราชินีดาบทั้ง5ดาบอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะพยายามลืมอดีตพยายามที่จะต่อสู้คิดว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างหยิ่งทะนงนะคะเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็มีทิฐิแล้วก็มีความเป็นตัวตนแบบว่า ฉันก็เจ๋งของฉันน่ะอะไรประมาณเนี้ยนะคะเอาเป็นว่าก็ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตดีกว่านะคะ ก็มีข้อแม้นิดเดียวสำหรับชาวธาตุดินที่ยังรู้สึกเหมือนกับว่าปัญหาเรายังพอแก้ไขได้นะคะต้องแก้ไขปัญหาจริงๆจังๆมันถึงจะไปต่อได้นะคะหนึ่งไม้บ่งบอกถึงการกระทำจริงๆจังๆเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วก็เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะเอาล่ะสำหรับปักแรกมิถุนายนนะคะส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินนะก็ประมาณนี้ส่วนปักหลังมิถุนายนนะคะมาเช็คมาดูมาสนุกสนุกกันใหม่ก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ